พี่ๆ ห้องสมุดประชาชนอำเภอขลุงอยู่ตรงไหนครับ
ถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย ผ่านสถานีตำรวจแล้วเลี้ยวขวาครับ สวัสดีครับ ครับพาน้องเข้ามา ห้องสมุดสนอำเภอขลุงครับอันนี้พี่เป็นเจ้าหน้าที่ของห้องสมุดสน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาชูวงศ์บรรณรักษ์ชำนาญการ ห้องสมุดอำเภอขลุงยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอขลุง อำเภอขลุงตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดจันทบุรี ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 26 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ห้องสมุดประชาชนอำเภอขลุงเป็นห้องสมุดที่มีมุมหนังสือต่างๆ ห้องสมุดของเราเป็นมากกว่าแค่ที่เก็บหนังสือนะคะ เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองสำหรับคนรักการอ่าน ที่นี่มีหนังสือหลากหลายประเภทให้เลือกอ่าน ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมไทย ต่างประเทศ หนังสือวิชาการ หนังสือสำหรับเด็ก หรือแม้แต่หนังสือเกี่ยวกับท้องถิ่นของเรา นอกจากการให้บริการยืมหนังสือแล้ว เรายังมีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมสนุกอีกมากมาย เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากห้องสมุดอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรถโมบาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน หนึ่งในไฮไลท์ของห้องสมุดเรา คือ มุมหนังสือที่จัดไว้อย่างสวยงามและเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นมุมหนังสือเด็กที่ตกแต่งด้วยสีสันสดใส หรือมุมหนังสือภาษาต่างประเทศที่รวบรวมหนังสือจากทั่วโลก หรือจะเป็นหนังสือแนวแฟนตาซี วัยรุ่นที่สนใจเรื่องราวรัก หรือผู้ใหญ่ที่อยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ที่นี่มีหนังสือตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณแน่นอน เราขอเชิญชวนทุกท่านมาใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอขลุงกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเวลาว่างมากหรือน้อย ก็สามารถแวะเวียนมาพักผ่อนหย่อนใจ อ่านหนังสือ หรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้ที่นี่ เจ้าหน้าที่ของเรายินดีให้บริการและให้คำแนะนำเกี่ยวกับหนังสือต่างๆ อยู่เสมอ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะครับ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับห้องสมุดประชาชนอำเภอขลุงนะครับผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะมาใช้บริการพี่อ้ออีกนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีกันค่ะยินดีต้อนรับค่ะ